ดีจ้าเมื่อนี้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาสองห้าห้าเก้าพ่อแสบพาไปทำบุญ วัดอยู่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร
วัดหลวงปู่เจียม
วัดหลวงปู่เจียมตอนนี้กำลังละห้ามภู ห้ามภูหน่วยแรกนี่อยู่บ้านดินจี้ห่างจากบ้านเสียบประมาณ ยี่สิบโลบ่ฮอดยี่สิบโลนี่ล่ะ สักออกมา อืมจักพือไม่จากไอ้นี่ อันนี้รับมาแต่เฮือนขึ้นรถที่แรกก็รับเลย ไปที่นอน ตุ๊กตาโดเรมอนมานำ
ป่ะลุยลุย
กำลังขึ้นปูกำลังละห้ามปูละ เด้อไปเอ็ดบุญนำกันเด้อ นี่เด้อ อันนี้เขาที่เรากำลังละห้ามใครแต่เป็นทางยางมันไม่มีทางกูขาเด้อแม่มันไปได้อยู่
อ่าสต็อปแล้ว
นี่ภูเขาอันนี้ก็เป็นภูเขาอันที่เขาเขาเอ็ดพิพิธภัณฑ์นะแม่
เดินเขาภูพาน
เขา เทือกเขาภูพานพิพิธภัณฑ์ที่เขาขุดพบกระดูกไดโนเสาร์นะ
อ่าสต็อปแล้ว
วันดิจี้ ตอนนี้ขึ้นมาฮอดหลังเขาแล้วเด้อจ้ะ อันนี้เป็นทางลัดระหว่างอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ลัดไปอำเภอกุดบากจังหวัดสกล พอเสียพามาทางลัด เพราะว่าทางตรงน่ะ เพื่อละฮอดก็ร้อยกิโลพุ่นมาทางลัดนี่สามสิบกิโลก็ฮอด ทาง ไม่ดีจะหน่อยฮอดเร็วกับใครไกลไปไกลอยู่ ต้นไม้ก็เหี่ยวหมดละ
ใบ
ยามแล้ง
ป่าเบญจพรรณหน้าแล้ง อ่าสต็อปแล้ว
นี่ดอกไม้กลางภูกำลังออดอก ท้องฟ้าก็กำลังแจ้ง
กำลังสวยงามอากาศดีครับ
งาม
ทำมือนิ่งๆ
ป่ะ ยังโอไปต่อวัดตัวนี้
Stop เดี๋ยวขอถ่ายตอนนี้ก็ได้ทุกคน
อันนี้ก้อนหินใหญ่
พวกเขาปึกตาลาย
นี่เราก็เดินทางมาฮอด หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูพานภูมะเงียว
อยู่กลางภูเขา
อยู่กลางภูเลยตอนนี้เนี่ย
กำลังเดินทางต่อ
เดินทางต่อทางเรียบอยู่เด้อนี่เด้อ ท้องฟ้ากำลังแจ้งงาม ท้องฟ้าใส
สต็อป
นี่ กำลังลงเขาห้ามเขาอีกรูนึง
ครับ
นี่ทางลงไป
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าพื้นสุดท้ายที่เทือกเขาภูพาน
ต้นไม้ทางนี้ยังอยู่เด้อทางภูพาน
แต่เหลือน้อย
ไปต่อเบิ่งเขาถ่ายแสบกัน ยังไม่ตื่นเด้อ โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
กำลังเดินทาง
นี่อยู่ กำลังอยู่แล้วเทือกเขาภูพานกำลังละเดินทางต่อ ไปค่อยไป ไปจ้ะค่ะ
อืม อ่ะ stop ไว้ ฟ้ากำลังสวย อยู่บนยอดเขากำลังข้างล่างเห็นคือเป็นอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร
นี่เราอยู่เทิงเขาแล้วส่องเห็นน้ำอำเภอกุดบากปู้นอยู่ไกลๆพุ่น
อ๋อจ้านี่
จ้า นี่ จะข้าวก็ฮ้อนละเด้อจ้า ส่องเห็นแล้วพุ่นอำเภอกุดบากอีเฮาเราไปวัดเนี่ยอยู่ทางล่างพุ่น จ้าไปะนางเดินทางต่อ นี่กำลังตอนนี้เรากำลังเราสู่เขตอำเภอกุดบากนะคะบ้าน บ้านกุดแฮดบ่
จ้า
บ้านกุดแฮดอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครวิวกำลังงาม ตอนนี้เราอยู่ถึงยอดภูลงไปนี่ก็แม่นอำเภอกุดบากเลยจ้ะ
ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี แต่ก่อนแถวนี้เป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์
ต้น ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีหมดละเบอร์ไม้ก็ดี วิวทางนี้งามเห็นหมดเลย จ้ะเดินทางต่อ ตอนนี้กำลัง ขับรถลงเขาเลยจ้า กำลังขับรถลงเขา อันนี้พระลานหิน กว้าง อ่า
ต้นไม้กำลังผลัดใบ ต้นไม้ไม่ได้ตายนะครับแค่ผลัดใบ
ต้นไม้ยามแล้งหรือมันร่นหมด
มีรถสวนขึ้นมานะ
นี่รถ คนเที่ยวรู้ทางนี้มันทางคือ นี่ก็อ้อมไปทางตรงอยู่ไกลก็กันแฮง เขาไปหาหน่อไม้มาต้นนั้นเป็นหน่อไม้เต็มถุงนึง
อืม อืม นี่จะพาไปกราบพระอริยเจ้าพระเกจิแห่งอำเภอกุดบากอีกองค์หนึ่งนะครับแห่งจังหวัดสกลนคร หลวงปู่เจียมนะครับ
เป็นมรณภาพหลาไป
วัด ครับท่านมรณภาพแล้วจะไปสักการะท่านนะครับ วัดเทพวิสุทธาราม
วัดหลวงปู่เจียมจ้ะ นี่ฟ้างาม
ไป stop
ตอนนี้แซบตื้นแล้วเด้อจ้ะ
เลี้ยวยี่ก้องไฮก้อง วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับคนอีสาน
มีรถรถไถนำเขาไปแก้ฟืนมาจ้ะ
ครับ
ฟืนไหมแห้งกำลังเหมาะช่วงนี้ดังไฟเหมาะแท้
ครับรถอีโก้
รถไถ รถไถนาเด้อ
อเนกประสงค์ กำลังเข้าเขตหมู่บ้าน
จ้ะกำลังเดินทางลง โอ้
จะถึงบ้านกุดแฮดแล้ว
ท้องฟ้าสีงามงาม ฟ้าแจ้งเลย นี่ต้นไม้ทางนี้ยังใครก็ทางนั้นอยู่แล้วยังเบอร์ไม้ยังเขียวอยู่จ้ะ
Stop
มาคือหมู่บ้านละ หมู่บ้านแรกของอำเภอกุดบาก เส้นทางลัด ต้นไม้บ้านเขายังไงหมอแท้ ไป
Stop stop
คน ตอนนี้แซบตื่นแล้วก็กินนมเด้อ
อืม
นอนได้ชั่วโมง นึงชั่วโมงกว่าหมดเลย
ตอนนี้ถึงทางเข้าบ้านกุดแฮดแล้ว
ตอนนี้เราฮอดทางเฮาบ้านกุดแฮดจ้ะ เป็นทางลูกรังจังหน่อย ต้นไม้กระแดงเมิดขี้ฝุ่นเถอะ
Stop stop
นี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านกุดแฮดแล้วเนาะจ้ะกำลังเดินทางไปบ้านกุดไห่ต่อ
กำลังเข้าอำเภอกุดบาก
กำลังเฮาอำเภอกุดบาก นี่หมู่บ้านเขาคือกันกับทางบ้านเฮาละ เฮือนซ่านก็ คือกันกับทางบ้านเฮา
จ้าตอนนี้แสบตื่นแล้วนะคะ
<laughs> นี่ก็คนผู้ไทยคือกันเนาะผู้ไทยสกลอันนี้ก็ดี เพิ่นผู้นึงตื่นมาก็หาพ่อเลยอาทิตย์ยิ้มหวานก็ลูกยิ้มหวานใส่กล้องก่อนแล้วนะ
ยิ้มมาใจกล้องก่อนลูกโอเค
เอาจุ๊บป้าก่อนฉันจุ๊บป้าก่อน อู้ยพอรู้เพิ่นจุ๊บกัน
จ้าวัดแต่ลูกวัด
ป้าขับรถอยู่ลูก สาธุวัดโอ้แซ่บสาธุวัดเด้อ
อืม
ตื่นนอนมาก็อารมณ์ดีเลย วันนี้เสียบเสียบใส่ใส่ชุดสวยบ่ลูก
สวยจังเลย
อายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
โบกไม้แต่ถือ
ตื่น
ทักทายแล้ว โบกไม้แต่ถือกล้องแล้ว
หุ่น จ้ะแต่พอ
จ้า
จ้ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บใส่กล้องหน่อยแล้ว
เอาบายบายจุ๊บจุ๊บลูก
จุ๊บใส่พี่พี่นานาก่อนแล้วคุณลุงป้าหน่อยแล้ว
ร่อนมีที่นอนของร่อน <laughs> ที่นอน โดเรมอน โอ้ปีนละ ขี้ดื้อ
พักก่อนนะคลิปที่สอง
อ่า สิบนาทีกันเลย ตอนนี้กำลังจะก้าว ฟ้างาม กำลังเดินทางต่อประมาณ
โทษกุดบาก
จักโลฮอดกุดบากเพิ่น
สิบกว่าโล
อีสิบกว่าโลก็ฮอดอำเภอกุดบากแต่ วัดวัดอยู่ใน อำเภอกุดบาก เดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าเราจะคลิปฮอตวัดคลิปต่อไป จะบ๊ายบายก่อนลูกเอาบ๊ายบายแฟนคลับก่อนยิ้มหวาน
บ๊ายบายส่งจูบแล้วยิ้มหวานนี่คนเก่งของพ่อยิ้มหวานเร็วติ้งนิ้ว
หุ่น
ตื่นนอนใหม่
อ่าเดี๋ยวผมก็แสบมือจ้ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเราก็เดินทางมาฮอดวัดเทพวิสุทธารามแล้วเนาะจ้ะ
วัดหลวงปู่เจียม
วัดหลวงปู่เจียม บ้านกุดไหตำบลกุดไหอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร อันนี้ทางเฮาวัดเพิ่นจ้ะ ทางเฮาวัดเพิ่นก็เป็นทางลาดยาง เป็นฮอดวัด
ท่านเป็นพระเกจิองค์หนึ่ง
เพิ่นก็ เป็นพระเกจิอาจารย์อีกองค์หนึ่งของ จังหวัดสกลนครของเฮานะคะ เพิ่นเพิ่นก็เพิ่งมรณภาพไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ก็
ไม่ได้
เออเพิ่นได้มรณภาพไปละตอนนี้กำลังเราไปกราบศพเพิ่นอยู่วัด
เพิ่นได้เผาแล้วเผาหลังปีใหม่
มีทาง อืม กำหนดเผาเพิ่นก็วันที่สองมกราจ้ะ ครบร้อยมื้อบ่
ต้องไป
ทางเข้าวัด ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดวัด หลวงปู่เจียมแล้วเนาะจ้ะวัดเทพวิสุทธาราม อันนี้ทางเข้าวัดประตูเข้าวัดเพิ่น ให้นกพี่ช้างด้วยสาธุที่สาธุก่อน กำลังเดินทางเข้าวัด
ครับ ไปจอดศาลาที่พัก ศพพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
วัดนี้พ่อเสียบก็พามา
ก็ไปถวายสังฆทานวันนี้
พามาประจำมาเอ็ดโรงทานได้สองปีแล้ว
โมทนาบุญเอาเด้อว่ามาถวายสังฆทานเด้อ
แฟนแฟนคลับกับโมทนาบุญเอาน้ำเสียบ กับพ่อเด้อจ้ะ ในบุญนำกันหมดสุคนเด้อแฟนคลับก็ได้ เอาเถอะ ลงศาลาไปไหว้สังฆทาน นี่ซะ วัดเพิ่นก็กว้างกว้างงามงาม นี่เขาฮอดวัดแล้ว
ยอดยอดเจดีย์ด้วย
นี่เราเดินทางมาฮอดวัดละจ้ะ ตรงนี้คน กำลังเงียบอันนี้ พระมหาเจดีย์เพิ่นกำลังก่อสร้างยังไม่แล้ว ฟ้าแจ้ง นี่คนขี้ดื้อ กับพ่อ ฮอดวัดละ
บ๊ายบายเป็นมายิ้มหวานกัน
เอายิ้มหวานกันเฮ้ยยิ้มหวาน
ครับ
เรากำลังย่างไป เราไปสลาเก็บศพเพิ่น ถวายสังฆทานนำกันเด้อแฟนคลับเด้อ วัดเพิ่นก็กว้างขวาง เจดีย์ใหญ่ วัดหลวงปู่จิ๋มแฟนแฟนๆผ่านมาก็แวะ กราบสักการะได้เด้อจ้ะอยู่อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครเฮานี่ล่ะ แฟนคลับทาง สกลกะมื้อนี้เสียบมาเยี่ยมเด้อ มาเยี่ยมมายามทางสกลพี่ล่ะมื้อนี้ นี่เสียบกราบพระก่อน
จ้ากราบหนึ่ง จ้ากราบสองกราบสามสาธุ
คนน้อยกราบพระก็
แกกราบเป็นเด้อ กำลังเข้าสู่ ศาลาวิหาร ครับ อยากถวายป่าไต่ครับปู ครับ
เอามาในศาลาเก็บศพหลวงปู่แล้วเนาะจ้ะอันนี้หลวงปู่เจียม เพิ่นก็ หลวงปู่เจียมวิทิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดเทพวิสุทธารามอำเภอกุดไห เออทิพย์เย็บแม่
บรรยายไป
หลวงปู่เจียมเพิ่นก็มรณภาพไปเมื่อวันที่แปดกันยาที่ผ่านมานี่นะจ๊ะห้าเก้า อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบหกปีห้าสิบห้าพรรษา เก็บ
กำหนดการจะ ฌาปนกิจวันที่หนึ่งนี้นะครับ ชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านถ้าท่านใดว่างเชิญมาร่วม ส่งพระเกจิอาจารย์นะครับพระอริยเจ้าอีกองค์หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกศูนย์นี้นะครับ วันนี้ได้ถวายนะครับพาครอบครัวถวายพระไตรสองผืนขอเชิญทุกท่านนะครับโมทนาส่วนบุญสุกุศลนะครับ และขอทุกท่านขอแผ่บุญกุศลไปยังทุกท่านและครอบครัวได้รับความสุขความเจริญทุกท่าน นะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ บุญกุศลอย่างไรที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้กระทำบำเพ็ญนะครับ ขอทุกท่านได้รับอย่างเดียวข้าพเจ้าด้วยนะครับ
สาธุก่อน สาธุแฟนคลับทำบุญน้ำแซ่บเด้อ สาธุก่อน
อายิบใส่กล้องหน่อยแล้วลูก
ยิ้มหวานใส่แบบป้าคนไม่จะพาไปเบิ่งช้างยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนช้างเห็นว่าช้างตัวนี้บ่
อืม อ่าเพิ่นเพิ่นบรรยายต่ออย่างก็รู้
จ้ะ
มาตัดเข้าพ่อ
บรรยากาศ คนกันมีหลายฮะเลยจ้ะบางเป็นบางๆ เป็นทรง ถ่ายแล้วเจ้าค่ะ จ้ะ สาธุเสียไหวพระ
กำลังตื่นนอนไหม
โอ้สาธุ
อ่ะสาธุก็ลูก
อันนั้นจะจะปลูกก่อนนะป้าพากลับแล้ว
กำลังงอแง
ครับ
<laughs> กำลังดื้อค่ะ
กำลังตื่นนอนไหมครับ
นั่นนั่นนั่น
อยู่ไสนี่
นี่ก็มองครับ
โอ้ยโอ้ยมีดื้อมีดื้อ
โอ้ร้านพุ่มมันนี่บ่
ครับ แล้วพูดวันนี้ปี
อืม
ทางบ่ยากเป็นยังบ่
นะครับ ยากอยู่ครับท่านได้สอบคิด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  เอาไป
ครับแล้วค่ะ <laughs> คนขี้ดื้อ เฮ้ย
ว่ามันบ่เมื่อยทาง
ครับ
ทางที่ต้องอ้อมเนาะไปทางคำหลวงเนาะ
อ้อม อ้อมอาจารย์อ้อมครับ
เขาบอกกำลังเฮ็ดทางอยู่บนสวนเนาะ
วันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ
สามสิบเคลื่อนสด
อ๋อสามสิบ
อ๋อ
มกราคมครับ
สามสิบเคลื่อนหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นมือ
อ๋อครับผม
อืม
เอ่อ
จะหาโอกาสขึ้นมาครับอาจารย์ครับผม
งานใหญ่ ครับ
เพื่อจะทำพ่อผมคนหนึ่งเพื่อนครับผมเที่ยวมาเพิ่นดูพี่มันครับ
แต่ว่าก็จะต้องไปทำพอก็จะมากันจะมาเที่ยวไปเที่ยวมา
ครับผม
เที่ยวไปเรียนหนังสือ
อ๋อครับแต่ว่า
อืม
ผมไม่ค่อยเห็นพระอาจารย์นักเทือนนะครับ
แล้วมันเป็นที่หาเราเป็นจะปีที่เก่าจนหอด
อ๋อ
อืม
หาเจีย
อ๋อครับเคยเห็นแต่พระอาจารย์ผอมๆไหมครับพระอาจารย์
โอ้ย
นี่ครับ
นี่เราก็เอามาจากศาลาแล้วจ้ะ
เจดีย์หลวงปู่นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่
ชุดเจดีย์กำลังก่อสร้างอย่างนี้แล้ว นี่วัดเพิ่นกว้างงามมีศาลาใหญ่นำ ข้างบนนี่ก็เป็นหลวงพ่อ พ่อองค์หลวงพ่อองค์ดำ
ตอนนี้โบสถ์นะครับอุโบสถเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ตัดลูกนิมิต
คันแฟนๆผ่านมาทางนี้กับวันที่สามสิบ สามสิบมกราเพิ่นขึ้นศพ วันที่หนึ่ง กุมภา เป็นมื้อ เผา เสียบขี้ดื้อแห้ง ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวมาวัดกะหอง
พาไปทำบุญพาวันเกิดครับ
ให้ทำบุญวันเกิด พุทธรูป ประจำวันเกิดให้แฟนกับโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะ ไม่เสียบินแดด นี่วัดเพิ่นก็กว้างกว้าง นี่ แสบเกิดวันอังคาร ยอด สาธุ
ป้าเกิดวันพุธ
ป๊าป๊าเกิดวันพุธ
มามา
แม่เกิดวันจันทร์ ไปรองเท้า วันจันทร์เรียงเลยแม่เกิดวันจันทร์อังคารแล้วก็พุธ น้องน้อยได้เกิดวันพุธหรือเนาะสาธุน้ำกันจ้า
มาดูลูกนิมิตใหญ่
นี่
นะครับ
อันนี้ลูกนิมิต
ครับครับสวย ถ่ายรูปนี้ด้วยหน่อยช่วย
ตายแล้ว
หาโอกาสยากจะได้ดูนี่ถ่ายใกล้ๆทำจากอะไรลูกนิมิต
อืม
บางคนก็ยังไม่รู้ดูนะครับ
ลูกนิมิตทำจากคนเหรอ แม่ก็มีโอกาสคือกัน
ตอนนี้กำลังอยู่ในการ จะรอฉลองพระอุโบสถนะครับ แต่หลวงพ่อท่านมามรมรณภาพก่อน วัดสาขาท่านมีหลายวัดนะครับ
อืมวัดสาขาเพิ่นน่ะหลายวัด อยู่ทางภูก็มี พ่อแซ่บฮ้อน
ศิษย์ลงหาไม่เยอะครับ
แซ่บก็ฮ้อน
ถ่ายพระเจดีย์ไว้เยอะๆเลยสวยตรงกำลังสวย
จ้า
มุมนี้นะหรือมุมนี้สวย
พระเจดีย์ กำลังก่อสร้าง ตอนนี้เราถวายพระไตร น้ำกันแล้วล่ะเด้อแฟนคลับจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับจ้า ไปกินข้าวก่อนถึงกลับ พาคนขี้ดื้อ
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวมาชิมก๋วยเตี๋ยวอำเภอกุดบากน้ำกันเด้อมื้อนี้เดี๋ยวถ่ายลงเออ เบิ่ง ก็ก๋วยเตี๋ยวเพิ่น กับข้าวโมงเป็นอะไร แล่นรถละคุณ ไป เดินทางไปกินข้าวก็ต่อจ้า
มาก